โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
รีสกินแคร์ Silky Mood Multi Protection Sunscreen SPF 50+ PA 4+
หลังจากที่ช่วงเช้านะครับผมเรานี่คือเขาเรียกว่ายัดกันมาเต็มท้องเลยคุณเพชร
<laughs> โอ้โห หนักหน่วงมากพี่
เราก็ขับรถจากกรุงเทพนะครับมาที่สุโขทัยกันแล้วครับตอนนี้นะฮะช่วงบ่าย
<laughs> หมายถึงที่โรงแรมสุโขทัยกรุงเทพหรือเปล่า
อ้าวผมก็งงไงเห็นชื่อสุโขทัยนึกว่าย้ายจังหวัดแล้ว
ไม่ใช่นะครับผม
ยังอยู่กรุงเทพอยู่
ยังอยู่กรุงเทพซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่แถวสาทรใต้นะครับผมอยู่ที่โรงแรมสุโขทัยกรุงเทพครับเรื่องความสบายของห้องนอนของโรงแรมของเขาเนี่ยมันที่สุดอยู่แล้วแต่มีสิ่งหนึ่งนะฮะที่หลายคนมาที่นี่แต่ยังไม่เคยลองเนี่ย
ครับ โอ้โห ใช่ครับ
นั่นก็คือบุฟเฟ่ของเขา
โอ้โหคุณพูดอย่างนี้คุณพูดอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เรามาเพื่อพักท้องนะคุณเพชร
ครับผม ใช่
จะกิน afternoon tea กันแต่ว่าทีเด็ดคืออะไร
ใช่ ครับผมบุฟเฟ่คืออะไรไปดูข้างในฮะ โอ้โห พี่ขั้น
ครับผม
เดี๋ยวนะ
ครับ
ไหนคุณบอกว่าพักท้องไงฮะ
ข้างหน้าพวกเรานี่คือเป็นเซต afternoon tea ครับคุณเพชรครับซึ่งวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากเชฟด้วยนะฮะคุณเพชร
โอเคครับ everybody please welcome Mr. Antonio Yang
Thank you, thank you.
สวัสดี ครับ
I'll start with here.
สวัสดีครับผม้
สวัสดีครับโอ
ว้าว นี่นะครับมาถึงก็
Why we have to do this?
Just give it a little more, special touch to the whole atmosphere when you guys enjoy the afternoon tea. And let me get started. And thank you for coming to Sukhothai Bangkok.
โอเค we thank you so much chef.
I appreciate
Thank you.
Thank you so much ครับผม
it for you guys for coming. Thank you.
Thank you. Okay.
I hope you guys enjoy.
It looks so very delicious. เมื่อกี้เชฟฝั่งคุณเนี่ยโอ้โหมาแบบเมืองนอก
ใช่
เชฟของผมมาจากวงดนตรีครับผมขอเรียนเชิญครับเชฟเสกสรรครับผม
<laughs> สวัสดีครับ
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 ผม เดี๋ยวคุณไปบอกเขาเป็นเชฟจากวงดนตรีนะคุณเนี่ย
นี่นะ หลอกให้รักให้รออยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เสกสรรสุขวิไล
อ๋อไม่ใช่โอเคครับผม
โลโซ
ครับผม
ยังไงครับเชฟ
ก็คือนะครับเราก็จะเอาขนมไทยเก่าแก่นะครับแล้วก็จะเอามานำเสนอใหม่ครับ เมนูแรกนะครับก็จะเป็นขนมจีบไทยนกนะครับ
เนี่ย
ใช่ก็คือจะทำเป็นรูปนกครับ
โอ้น่ารักดี
ให้เหมือนนกที่สุด
ครับผม
แล้วก็
ข้างในเป็นปลานะครับโอเคครับ
เป็นไส้ปลาครับ ใช่ครับแล้วก็ขอต่อมาครับเป็นขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง
ไส้กุ้งแม่น้ำครับแตงโมปลาแห้งครับเราก็จะใช้ปลาน้ำดอกไม้ครับเพราะมันจะมีความหอมกว่า
มีความหอมกว่านะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาตรงนี้ครับนี่เป็นขนม
ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเกสรน้ำเจียครับ
ครับ
เราจะนำมะพร้าวเนี่ยครับไปผัดก่อนให้มันหอม ส่วนแป้งนี่ครับเราก็จะเอาไปอบควันเทียนก่อน
เอาล่ะครับผมงั้นเชฟครับขอบคุณมากครับผมที่มา
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ที่มามอบประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทานฝีมือนะครับของเชฟเสกนะครับผมแล้วก็เชฟอันโตนิโอนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไทยกับ
ดีมาก ครับผม
Western
ครับผม
จะ ทีเด็ดแค่ไหนครับผมเดี๋ยวลองติดตามมาครับขอบคุณมากๆครับเชฟ
จัดไป ขอบคุณครับ
ครับ แหมพี่เคิลติดใจชาเหลือเกินนะคุณเนี่ย
โอ้ ดีมากกินดีมาก
ดีมากนะ
แนะนำเลยแนะนำเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับมาฮะเดี๋ยวเรามาลองรับประทานอาหารกันดูหน่อยนะครับว่าแต่ละอย่างนะครับผมที่เชฟของเราครับรังสรรค์เมนูมาให้เนี่ยนะครับจะอร่อยแค่ไหนครับผมดีมากครับฟัวกราเนี่ยครับมันแบบมันไม่คาวนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ
เมื่อกี้ลืมให้คุณผู้ชมดูข้างในนะครับคือมันจะเป็นปลาแบบนี้ครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมแน่นๆเลยนะครับผม กินกันไม่พูดไม่คุยกันเลยนะคุณเพชรนะคุณกินไม่พูดเลยนะครับผม
<laughs> คืออร่อยจริงๆครับวันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเอ้าเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง เดี๋ยวมีทีเด็ดมา เดี๋ยวมีทีเด็ดมายังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมด
แต่นี่ก็เป็นเซตที่ถ้ามาที่โรงแรมสุโขทัยกรุงเทพแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องมาทานเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่
แต่ว่าอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับที่
ทีเด็ดจริงๆ
ถ้ามาที่นี่นะฮะขึ้นชื่อเลยนะฮะ ต้องทานบุฟเฟ่ต์อันนี้ครับ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 ฟริงว้า
โอ้
วนี่ฮะความพิเศษที่พี่เคิลบอกไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะที่โรงแรมเนี่ยนะครับเขาจะมีบุฟเฟ่ต์เป็นช็อกโกแลตนั่นเอง
ครับ เขาเรียกว่าเป็น chocolate lover นะครับผมทุกวันเสาร์เท่านั้นนะครับผมบ่าย2
ครับ กี่โมงฮะ
โมงถึง5 โมงเย็นเนี่ย
เขามีอะไรฮะ
จะมีเป็นบุฟเฟ่ซึ่ง ช็อกโกแลตเนี่ยที่เห็นเนี่ยคุณจะเห็นแค่3อย่าง
ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยจะมีกว่า30ชนิดแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ของหวานด้วย
ครับ
ของคาวก็มีคือเหมือน feel เหมือนคุณมากินบุฟเฟ่นั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยเขามีช็อกโกแลตที่เยอะแล้วก็เป็นเอาใจสาย chocolate lover จริงๆ นี่ครับอันนี้คือเป็นช็อกโกแลตร้อนเขาทำมาแบบเป็น mini size ให้ดู
เดี๋ยวลอง test ดูหน่อยนะฮะ
มีความนมมีความช็อกโกแลตใช่ไหมครับเพราะว่าแก้วเนี้ยคือผสมทั้ง
ใช่
dark ทั้ง milk ทั้ง white เนี่ย
อืม อืม
ผสมอยู่ในแก้วเดียวแล้วทำให้ร้อนคือทำให้กลายเป็นน้ำ สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทางโรงแรมสุโขทัยกรุงเทพนะครับผมก็
ใจดี
ใจดีนะครับผมแจก
นี่ครับเป็น Gift Certificate นะครับผมอันนี้คือมอบให้กับแฟนรายการ
Certificate
The First Ultimate เข้ามาเล่นเกมกับเรานะครับผมเราจะแจกอันนี้ไปนะครับผมให้ไปคนละ
ให้ไป2รางวัล
ให้ไป2รางวัล
รางวัลหนึ่งเนี่ย ได้2คน 1,400 บวกๆนะครับสำหรับแฟนรายการ The First Ultimate นะครับผมที่ร่วมเล่นสนุกนะครับร่วมตอบกิจกรรมท้ายรายการนะครับผม
ครับผมหลังจากที่พวกเราทานของหวานกันเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องไปลุยกันต่อนะฮะ
ลุยต่อครับคุณเพชรคุณอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันจบแล้วยัง
ยังนะ
อันนี้ยังเป็นเพียงแค่โค้งแรก โค้งแรกคุณเพชรคุณเก็บท้องดีๆนะครับผมที่ต่อไปครับผมบุฟเฟ่นะครับผมเอาใจสายปิ้งปิ้งย่างๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นร้านอะไรครับ
ครับ พูดถึงการปิ้งย่าง
안녕하 세요 감사합니 다
เดี๋ยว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 เราจะเข้ากันแบบว่า ไม่ขัดกันไม่ได้เลยเหรอ
คือบรรยากาศเนี่ยมันต้องตามธีมคุณเพชรคือเรามาร้านเกาหลีเนี่ยครับผมต้องทำตัวเป็นเกาหลี
อ่า โอเคไหนๆก็มาร้านเกาหลีแล้วนะครับผมเราก็พูดถึงการปิ้งย่างหน่อยละกันถ้าพูดถึงการปิ้งย่างเนี่ยเราจะพูดถึงคำต่อมาเลยคือปิ้งย่างเกาหลีปิ้งย่างสไตล์เกาหลี
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ค่อนข้างที่จะดังในประเทศไทยนะครับผมซึ่งร้านเนี้ยต้องบอกว่าเขา
นะครับผม อ่า
import มาจากเกาหลีทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโต๊ะก็คือยกมาจากเกาหลี
ทุกอย่างเลยเหรอ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับก็โต๊ะคุณไม่ขัดหน่อยอะ
อ่า
ไม่ขัดหน่อยอะ
<laughs> ไม่คือจะบอกว่าเกาหลีเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะ import ความเป็นเกาหลีมาจริงๆดูนี่ดูนี่
ใช่
ขนาดตัวจุดไฟเตาเขาอะยังเป็นภาษาเกาหลีอะ
เป็นการนำเข้าอุปกรณ์นะครับผมจากเกาหลีจริงๆนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับเราวันนี้เทปบุฟเฟ่เนี่ย
อืม
มันไม่มีเกาหลีไม่ได้คุณเพชรฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องมาที่นี่หน่อยครับ
ใช่
K Barbecue Buffet นะครับผม นี่ครับผมหมู3ชั้นเนี่ย
อืม
คุณน่าเจอบ่อยเวลาที่แบบ มาปิ้งย่างเกาหลีเนี่ย
ใช่
อันนี้เป็นเมนูเด็ดเลยนะเด็ดของแบบ การปิ้งเกาหลีเลยนะครับ
นี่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 หมูเจจู
จะมีความคล้ายๆหมูชาชูนะ
น่าจะใช่น่าจะใช่ตักไปด้วยกันก่อน
โอเค นะครับ วันนี้ก็เป็น signature ของเขานะเดี๋ยวไว้ที่จานคุณได้ไหมสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะครับ มาเริ่มปิ้งกันเลยไหมคุณเพชรครับ
ได้ครับผม คุณตัดก่อน
ตัดก่อนครับผมให้มันแบบน่ากินหน่อย
คนไทยเราเนี่ยจะกินหมูเนี่ยกับ ผักกาดแต่ถ้าคนเกาหลีเนี่ยเขาจะกินกับใบงาเนี่ยครับใบงา
หรอมันคือใบงาเหรอ
ใช่มันคือใบงา
ผม
แล้วก็ตักน้ำจิ้มหน่อย
กินดีมากกินดีมาก
กินดีมากกินดีมาก ไม่เคยกินแต่ก็ต้องลองครับคนเกาหลีเขากินนี่กันครับหนังหมูเดี๋ยวมาลองดูครับเขาบอกว่าเป็นคอลลาเจนชั้นดี เฮ้ยมันอร่อยนะมันกรุบๆดีครับมันแบบ กรุบๆหนึบๆดีฮะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นไขมันนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่เพชรค่อนข้างจะแนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับมากินนะครับเพราะว่าร้านนี้นะครับก็ถือว่าเป็นร้านที่มีความเป็นสไตล์เกาหลีนะครับอร่อยฟินๆไม่ต้องบินไปกินที่เกาหลีเลยนะครับผมร้านนี้นะครับจบตอบโจทย์มากนะฮะดีมากๆเลยจริง
กินได้ทั้งวันเลยไหมหรือว่ามีจำกัดเวลาไหม
ๆไม่ มีจำกัดเวลานะครับจำกัดเวลาคือ1ชั่วโมงครึ่งนั่นเองแต่ผมเชื่อว่าคนที่หิวๆอย่างพวกเราเข้ามาเนี่ยนะฮะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไม่เกิน45นาที
อิ่มแล้ว
ถามว่าคุ้มราคาไหมพูดตรงๆแบบไม่ได้มีโฆษณาไม่ได้มีอะไรเลยครับคุ้มฮะคุ้มมาก 427 บาทได้ของแบบนี้คุณภาพแบบนี้นะฮะผมบอกรับรองได้เลยว่าคุ้มแน่นอน
ซึ่งร้านนี้ครับผมตั้งอยู่ที่ตึก Resident นะครับผมซอยสุขุมวิท 15 ครับผมที่นี่ครับก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่มนะครับผมทุกวันนะครับ
แล้วก็วันนี้ยังอีกยาวไกลนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปกินที่ไหนกันต่อนะครับต้องติดตามรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ นี่คือหนึ่งร้านพรีเมียมนะครับผมที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาลองจริงๆนะครับผม
นี่แบบไม่ต้องจิ้มซอสไม่ต้องอะไรเลยนะครับเนื้อแบบละลายในปากนะ หืม